อ้าวสวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่ที่ทุ่งนากาแฟนะครับ ห้วยแถลงครับ อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ตรงนี้เขาก็ จะเป็นร้านกาแฟนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะครับ เขาก็จะจัดร้านในทรงแบบ ทรงแบบ โบราณนะครับ แบบโบราณนะครับ อันนี้น้องมังกรครับ น้องมังกรครับ อันนี้นั่งรถมาจะหลับครับ น้องมังกรครับ น้องมังกรทักทาย เอฟ ซี หน่อย สวัสดีครับ นี่น้องมังกรครับ น้องมังกรพาเพื่อนเที่ยวหน่อยสิ มีอะไรบ้าง นี่ครับ อันนี้เป็นเกวียนนะครับ คือเด็กเด็กๆยุคนี้จะไม่รู้จักนะครับ นี่ครับ นี่เป็นเกวียนนะครับ อันนี้สมัยก่อนเนี่ยเป็น พาหนะนะครับ ในการเดินทางนะครับผมสมัยก่อนนะ เด็กๆยุคนี้อาจจะเกิดไม่ทันนะครับ แต่สมัยคุณพ่อนะ ยุคเก้าสิบเกิดทันนะครับ เคยนั่งเกวียนกับพ่อไปนะครับ ไปนาครับ แต่ก่อนนะครับจำได้ครับ ก็มีวัวสองตัวนะครับวัวตัวใหญ่ครับ ใช้วัวสองตัวนะครับ อันนี้จะเป็นร้านนะครับ ร้านของชำสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนครับ อันนี้เป็นรถนะครับ รถถังครับ ร้านของชำสมัยก่อนครับ นี่ครับ ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแบบ บรรจุภัณฑ์แบบนี้นะครับ พวกแฟบบรีดนะครับ นี่ครับ ปอบอุ่นจิ้นนะฮะ บางตัวก็ยังมีขายอยู่นะครับ บางตัวก็ เปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใหม่ครับ เป็น เป็นโลโก้ใหม่แต่ยังใช้ชื่อเดิมนะฮะ มาดูใกล้ๆกันครับ นี่ครับ แบบนี้ก็จะมีขายตามบ้านนอกครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็หายากครับ เรียกว่ายาสีฟันแบบบีบเอานะครับ แบบซองครับ นี่ครับ เนี่ยแบบนี้ไม่มีแล้วนะครับ แบบนี้ไม่มีละ อันนี้ก็จะเป็นแบบถุงผ้านะฮะ นี่ครับ นี่ครับ แป้งหอมเนี่ยแป้ง หยกเนี่ยหยกฟ้าเนี่ยครับแทบจะไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ฮะ ที่ยังเห็นอยู่ๆมีขายอยู่ก็คือเภสัชนะฮะเภสัชนี่แทบจะไม่ ไม่ได้เปลี่ยนโลโก้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะฮะยังเดิมๆเลยนะครับเภสัชเนี่ย ดูครับ ใครเคยใช้บ้างครับย้อนไปยุคแปดสิบครับแปดสิบ เก้าสิบนะฮะ นี่ครับย้อนลงไปครับ แต่จักรยานนี่ก็คือยังไม่เก่ามากครับ อันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ครับนี่ครับซูซูกิ เดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีนะครับจะไม่มีละกลายเป็นรถคลาสสิกไปแล้วนะครับ กลายเป็นรถคลาสสิกไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะถ่าย หลายๆมุมให้ดูนะครับ ไปน้องมังกรไปเดี๋ยวไปดู จุดอื่นต่อมาเดี๋ยว ไปเดี๋ยวให้น้องมังกร วันนี้พาน้องมังกรมาด้วยครับ พามาเที่ยวด้วยครับ ก็จะเป็นการจัดร้านแบบ สไตล์แบบย้อนยุคนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับนี่ครับก็จะมีต้นไม้มีไหมีอะไรครับ มีเกวียนมีอะไรเอาแบบ country ครับเป็นสไตล์แบบ country สไตล์ซี่ modern ครับ อ่า นู่นก็มีเกวียนนะก่อน เกวียนก็มีนะนี่จักรยานสมัยก่อนครับ นี่อันนี้ใช้ไฟนะครับอันนี้ใช้ปั่นครับเวลาปั่นก็ ไฟนะครับตัวนี้จะหมุนตรงนี้ครับ แล้วก็หมุนตรงนี้ก็จะติดไฟก็จะติดนะครับนี่ครับสมัยก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวพ่อจะแพลนให้ดูครับ ดูน้องมังกรไปกินครับน้องมังกรจะสั่งกาแฟครับ นี่อันนี้เป็นประตูแบบ หนวดฤาษีนะครับ อันนี้เป็นยุ้งฉางครับ ยุ้งฉางสมัยก่อนครับ นี่ครับเป็นที่ที่เก็บข้าวเปลือกนะครับผม ของคุณพ่อเกิดทันนะครับ เกิดทันอันนี้เป็นที่ตำข้าวเปลือกนะครับ อย่างน้องมังกรเนี่ยก็เกิดไม่ทันแล้วนะครับ น้องมังกรเกิดไม่ทันนะตอนคุณพ่อเนี่ยเกิดทันนะครับสมัยก่อนคือตำ ตำข้าวครับ ก็มาช่วยกันตำข้าวครับ ตำข้าวเปลือกนะครับนี่ สมัยคุณพ่อทันนะครับ นี่ครับอันนี้คือเกวียนนะครับ สมัยก่อนเวลาไปเยี่ยมกันต่างหมู่บ้านเนี่ยก็นั่งเกวียนไปนะครับไป ไปนานะไปไร่ครับนั่งเกวียนนะครับสมัยก่อนไม่มีรถนะครับ จะมีก็มีน้อยครับสมัยก่อนครับสมัยก่อนคน ลำบากครับยังลำบากยากจนกันอยู่นะครับ ก็จะใช้วัวสองตัวนะครับใช้วัวตัวใหญ่นะครับ ใช้วัวตัวใหญ่สองตัวนะครับ เทียมเกวียนเอาครับ นี่ครับอันนี้อุปกรณ์ใส่ปลานะครับ อุปกรณ์ใส่ปลาดักปลานะครับ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูพี่มังกรต่อครับ พี่มังกรครับ อันนี้ก็อ่างน้ำดูครับอ่างน้ำแบบคลาสสิกครับคลาสสิก นี่ครับจัดจัดดอกไม้ครับจัดสวน
พ่อเอาอะไร พอดีบอกพี่เขาว่าถ่ายยูทูบเลย อ๋อนู่นนั่งตรงนู้นคุณเอาอะไรคุณเอาอะไรกล่องไว้นี่นะครับ
ยังยัง
ยัง
ให้น้องมังกร น้องมังกรชวน ชวนพวกพี่พาแนะนำอ่ะมาเที่ยว
เอามาเอาน้องก็ไปทำงานก่อนเดี๋ยวแม่ไป
พาพี่ไปเที่ยวไหมอ่ามีอะไรบ้างอ่ะ
อันนี้มีอันนี้ด้วย นี่
อันนี้สั่งกาแฟครับการสั่งสั่งเครื่องดื่มก็ก็จะมีรีโมทให้นะครับ ก็จะมีรีโมท
จะลม
ถ้าถึงคิวเราก็จะจะสัญญาณก็จะดังนะครับ
อ่ะน้องมังกรพาพี่เขาเที่ยวหน่อยเดี๋ยวน้ำมาแม่เรียก
อันนี้เป็นล้อเกวียนครับนี่
ไปพาพี่เขาเที่ยวหน่อยเร็ว
อันนี้ครับแต่ก่อนเขาจะผูกไว้ไว้กับวัวครับ
ผูกไว้กับวัว
ไว้กับวัวกับควายครับ
แล้วก็สั่นมีกระดิ่งไหมมีเสียงไหม
มีครับนี่
ก็สั่นเขาได้ยิน
นี่
เออ
นี่แบบโบราณนะครับ
ใช่เห็น
ใช่ไหม
กูคล้องคอ
ทุกวันนี้แทบจะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันไม่มีแล้ววัว
แล้วตะเกียงล่ะตะเกียง
วัวควายก็ไม่ค่อยมีอันนี้
ตะเกียงอะไรพ่อ
อันนี้เขาเอาไว้เคาะนะครับ
พ่ออันนี้ตะเกียงอะไร
สมัยก่อนผู้ใหญ่บ้านน้องมังกรเคาะให้ดูพี่ดูหน่อยนี่อันนี้เคาะ
ที่เคาะลูกที่เคาะ ยกออกก่อน
นี่ครับนี่เขาจะเคาะอย่างเงี้ยครับ สมัยก่อนนะครับ
นี่ เลย
อ๋ออันนี้ตะเกียงเจ้าพายุครับ
เพิ่งเคยเห็น
ทุกวันนี้ก็ยังมีขายครับเพราะว่าเขาทำย้อนยุคมา ก็ยังมีอยู่ครับอันนี้ครับ
โอ้ยนั่งนั่งสบายอ่ะพี่ยูพี่
ยิ่งยิ่งตลาดเพื่อนบ้านเราอย่างเงี้ยเขาจะมีขายเยอะ
ตก
ก็คนบางคนก็ยังชอบอยู่ครับยังชอบความคลาสสิกอย่างแบบนี้อยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่นิยมครับไม่ไม่ไม่นิยมใช้จริงนะครับแต่ว่านิยมเก็บเป็นของสะสมเป็นของแต่งบ้านอะไรเงี้ย ตรงนี้นะครับ อันนี้นั่งรอเครื่องดื่มครับน้องมังกรครับ
แล้วก็ไปนั่งแล้วก็มาดู
อ่าพาพี่ๆไปดูนะ
อ่ะอันนี้น้องมังกรจะพาไปดูครับเดี๋ยวเราตามน้องมังกรไปครับ พาน้องมังกรไป
ต้องล้างมือก่อน
อ๋อมังกรว่าถ้ามาครั้งแรกต้องล้างมือก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับล้างกดตรงเปิดตรงไหนครับ อ๋อเปิดตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่อ้าวเปิดแล้วครับ นี่น้องมังกรล้างให้ดูครับ นี่ครับ โอ้โหน้ำมาจากไหนมาจากเสาเหรอ อันนี้เขาวางนะครับเขาวาง
นี่
รางน้ำไว้ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมครับนี่ครับ วางหลบอยู่ในมุมเสานะครับนี่ครับ
เนี่ยเวลาเปิดเนี่ยนะครับลองเนี่ยเวลาเปิดก็เนี่ย
นี่ครับเปิดข้อมูลนี้ครับ
มันก็จะไหลออกมา คนคิดว่ามันออกมาจากไหนก็ออกมาจากเสานี่แหละ
อ้าวมีอะไรอีกครับ
นี่
มีรถมอไซค์ครับ <laughs> มอไซค์คลาสสิกครับมอไซค์คลาสสิกนะครับผม
เตา นี่ก้อนนี้
อันนี้น่าจะเป็นที่ ปั่นฝ้ายหรือเปล่านะ
พ่อปั่นปั่นปั่นหน้าแบบนี้เหรอ
น่าจะเป็นเครื่องปั่นฝ้ายหรือเปล่า
หรือปั่นแบบนี้หรือปั่นแบบไหนพ่อ
อ่าหมุนอย่างนี้แหละหมุนไปหมุนมานะครับนี่ครับ น่าจะเป็นเครื่องปั่นฝ้ายนะครับ ตัวนี้ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าบอกว่าที่ตีเขาปั่นเขาไปเขาเปลือกเขาไม่ได้ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ครับไม่น่าจะใช่น่าจะปั่นฝ้ายนะ ตรงนี้
ใช่
อืมน่าจะเป็นเครื่องปั่นฝ้าย มันหมุนด้วยครับนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวน้องมังกรพาดูอะไรอีกครับ อันนี้จะเป็นการจัดคาเฟ่ครับเป็นคาเฟ่
เอ้ยหยุดดิ
จัดคาเฟ่แบบ คลาสสิกคลาสสิกนะ เอาของเก่าๆมาตกแต่ง ประยุกต์ครับประยุกต์ ควบคู่กับสมัยครับยุคสมัยปัจจุบันด้วยครับ
อันนี้คืออะไร
พอช่วงนี้โควิดก็จะเงียบนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นบรรจุภัณฑ์สมัยก่อนนะครับ พวกแฟบเฟิบเนี่ย พาพี่ไปดูสมุดหนังสือนี่ ดูสมุดหนังสือเก่าอ่ะสมัยก่อน น้องมังกรก็ไม่ทันนะครับน้องมังกรก็เกิดไม่ทันนะ ถ้าสมัยพ่อเกิดทันนะครับ ร้านก็จัดได้ร่มรื่นนะครับ ร้านก็จัดได้ร่มรื่น
ไหนล่ะลง
นี่ทางนี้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  จัดร่มรื่นนะครับเงียบสงบนะครับ
ไม่รู้ ทางนี้เหรอ
คนไม่ค่อยช่วงนี้โควิดไม่ค่อยมีคนนะครับก็มากัน มาเที่ยวกันสองสามคนนะครับ <laughs> นี่นี่นี่น้องมังกรมาตรงนี้ลูกนี่นี่นี่ นี่ นี่น้องมังกรพาเที่ยวนะครับนี่ บางคนไม่เคยเห็นนะครับ บางคนเกิดมาไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้เป็นเกมกดนะครับ เกมนี้น้องมังกรน่าจะไม่ทันแต่พ่อสมัยรุ่นพ่อจะทันนะครับ นี่นี่นี่มาดูครับ สมุดนี่ครับอันนี้เป็นสมุดพระราชทานนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ไม่ว่าอันนี้อันนี้หนูทัน
สมุดนี้ครับสมัยคุณพ่อทันนะครับ
อ๋อ
สมัยแต่ก่อนนั้นสมัยก่อน
อันนี้มีด้วยอันนี้อันนี้มีในปัจจุบันนะที่เขาใส่นั้นอ่ะ
ไหนครับ อ๋ออันนี้ลูกลูกบอลครับลูกเอ่อลูกบอลเสียงทายนะครับ
ยังยังมีอยู่ดิ
ยังมีอยู่ครับนี่ นี่พวกตั๋วหนังตั๋วรถเก่านะครับนี่ครับ อันนี้อันนี้ลูกอมครับหมากหอมครับนี่ครับ
แล้วก็นี่ ที่ตักน้ำเก่า
อ๋ออันนี้ที่ตวงครับตวงข้าวเปลือกนะลูก อันนี้เป็นที่ตวงข้าวเปลือกนะ
ไม่มันคือที่ตักน้ำ
อืมนี่ตัวที่ตวงข้าวเปลือก
มาก
ไป
นี่คืออะไรอ่ะพ่อ
อ๋ออันนี้ก็ไอ้ที่หมุนโทรศัพท์ไปก่อนลูก
หมุนหมุนอันนี้เหรอ
ใช่ใช่ อันนี้เป็นที่หมุนโทรศัพท์ อันนี้ช้อนนะครับช้อนเก่าครับช้อนช้อนสังกะสีนะสมัยก่อนนะ
เขากินแบบนี้เหรอ
ใช่ สมัยก่อนก็ใช้ไอ้นี่สังกะสีช้อน ไม่มีสเตนเลสเหมือนปัจจุบันนะแต่ก่อนนะ สมัยก่อนนะครับ
เขาใช้อะไรทำ
เอ้ยสังกะสีลูกใส่กับสังกะสีตี มันก็เตารีดเนี่ยเนี่ยแต่ก่อนเขารีดผ้าอย่างนี้แหละ แต่ตอนพ่อเด็กๆก็รีดอย่างนี้แหละ ใช้ถ่านนะครับ เนี่ย สมัยพ่อเด็กๆอ่ะ เขาใช้ถ่านเอาถ่านไปรอง
ก็เคยก็เคยก็เคยเปิดเปิดหนังให้หนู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 อยู่
วางไว้ แล้วก็ นั่นแหละตอนตอนพ่อเด็กๆนะ นี่ครับ เนี่ย ก็จะหนักนิดนึงนะใช้ถ่านเอาถ่านใส่นะครับแล้วก็รีดผ้านะครับแต่ก่อนนะ
ว่า
อันนี้ก็เป็นบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะครับนี่
ไม่มีอะไรมันมีหมดอยู่แล้วอ่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปครับ ตรงนี้ครับนี่ครับ เป็นมุมถ่ายรูปนะครับ ก็มีมุมถ่ายรูปหลายที่นะครับ หลายที่นะครับ เดี๋ยวจะพ่อจะ หมุนให้ดูครับ ไม่มีคนนะครับเพราะว่าช่วงโควิดครับ ช่วงโควิดไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ
แม่แม่ไม่คิดว่ามันอยู่
เราก็จะมาเที่ยวกันแบบนี้นะครับคือเที่ยวตรง
ที่ไหนได้มันโยกได้
ตรงไหนไม่มีคนเราไปครับ เราก็ต้อง save ตัวเองด้วยนะครับ ต้อง save ตัวเองด้วยคือไม่มีคนเราก็ค่อยไป ตรงไหนคนเยอะเราไม่ไปนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นแบบสไตล์เรือนไทยประยุกต์อะไรเงี้ยครับ ที่เจอเยอะคือไหครับ มีไหเยอะมากครับ ไหสมัยก่อนเขาเอาไว้เก็บอาหารครับใส่ สมัยพ่อก็คือหนึ่งเกลือครับใส่เกลือ เก็บเกลือไว้สองอ่าปลาร้านะครับ เก็บพวกปลาร้านะครับ นะครับ สามเอ่อ เอ่อสาโท นะครับหมักสาโทครับ นี่ครับสมัยพ่ออยู่นะพ่อเด็กๆครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า สมัยก่อนก็เรียกหน้าต่างครับ เป็นหน้าต่าง นะครับเป็นหน้าต่าง ถ้าเป็นคนจีนสมัยก่อนนี่เขาเป็นประตูฮะเขาทำประตู เปิดประตูปุ๊บก็ดันครับ อันนี้อันนี้จะเป็นทำเหมือนแบบสไตล์หน้าต่างนะ ก็ดันไม่ได้ฮะหมุน หมุนได้สามหมุนได้ สามร้อยหกสิบองศานะครับ นี่ครับพ่อถอยให้ นี่ครับนี่ นี่ครับ ร้านก็ พื้นที่ก็ไม่ได้เยอะนะครับ น่าจะประมาณอยู่ สองงานครับประมาณสองงานนะครับ ก็เขาก็ แต่การจัดร้านคือจัดเต็มที่ครับเต็มเลยครับ เต็มพื้นที่ครับ นี่ อันนี้เป็นปืนครับ ปืนในยิงหนูฮะสมัยก่อนครับ ไปยิงหนูกันครับหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับก็ไป ยิงหนูกันนะครับผมนี่ฮะ ออกมาแล้วครับเดี๋ยวไปชุด อ่ะยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆก่อนยืนก่อนอย่าเพิ่งขยับ อ่ะถือถือไว้นิ่งๆถือไว้นิ่งๆก่อน นิ่งๆก่อน เอาอย่าเพิ่งเดินอยู่ตรงนี้แหละ พอไปวางก่อนเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ก็ดีผู้หายแผนแป๊บนึงนะ เออเออเออผู้หาย
นี่ครับ อันนี้นี่ครับนี่
อ่าเอา
มาแล้วครับ โอ้โหอร่อยมากครับแก้วใหญ่มากครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ของน้องมังกรคือ ของแม่ปังของน้องมังกรโอริโอของน้องมังกรโอริโอ
แม่แม่แม่
โอริโอนะของหนูอันนี้เออโอริโอ
เราหลอดด้วยลูกหลอดไม่ไม่มาเนี่ย
หลอดหลอดอยู่ตรงนั้นเอา
อ๋อปังเย็นโกโก้ครับปังเย็นช็อกโกโก้โอริโอครับนี่
เอายืนกินเอาแกะก่อนกินให้พี่ก็ดู
อ่ากินโชว์หน่อยเอา เอามังกรกินโชว์ครับ อร่อยไหม อ่ากินโชว์เลยครับ
พอไลฟ์พอไลฟ์สดเหรอ
ครับ
และไม่เชื่อ
อ้าวจริง ผมได้ไลฟ์สดพอถ่ายวีดีโอบางทีไลฟ์สดมันภาพมันไม่ค่อยชัดสัญญาณไม่ค่อยดีวันนี้ฝนตก ถ่ายวิดีโอ
อ่ะของหนูอ่ะ
อ่า
ก็เอาโอริโอนี้ไป
ของหนูจะเป็นแบบโอริโอฮะ
เดี๋ยวไม่ได้
เออเอออันนี้ของปังนี่ของแม่
ไหนไหนของหนู อ่า
ไม่ไม่ไม่หนูต้องแกะหลอดเสียบที่ละลูกไม่ได้เกี่ยวกันตรงนั้น
อืมอ่า
แกะหลอดดีๆแกะแกะหลอดดีๆอย่างนั้นคือหลอดหัก ดึงดึง
เดี๋ยวน้องมังกรจะมากินรีวิวกัน กินครับว่าชิมดูครับว่าอร่อยไหมครับนี่ว่าคาเฟ่นี่รสชาติเป็นยังไงบ้าง เป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยอ๋อ ปังเย็นโกโก้นะครับปังเย็นช็อก ช็อกโก้โอริโอครับ
แต่แต่
นี่ครับ
พี่โอจะกินอะไร
นี่ครับ
ช้อนเหรอ
นี่น้องจะ ตักให้ กินดูดไปด้วยตักกินไปด้วยครับ อืม นะครับ พี่ พี่พี่ถามว่าเอ้ยราคาเป็นยังไงบ้างคาเฟ่นี้ก็
แค่คุยคุยโทรศัพท์อะไร เข้า
ราคาก็ ก็ เท่าๆกันกับคาเฟ่ที่อื่นนะครับ นี่ครับนี่ ผมให้ดูครับ นี่ครับอันนี้ก็คือราคานะครับ มีเบอร์โทรนะครับใครบางทีอยากมาก็โทรสอบถามเส้นทางก็ได้นะครับ สอบถามว่าร้านเปิดไหมวันนี้ครับบางทีอาจจะมีช่วงติดโควิดอะไรเงี้ยอาจจะติดขัดเรื่อง ร้านยังไม่เปิดอะไรเงี้ยครับ พอเคยมารอบหนึ่งร้านไม่เปิดนะครับก็ติดโควิดนะครับ อ่าโอเคนะครับงั้นคุณพ่อรีวิวมาแค่นี้นะครับ นะโอเคนะครับน้องมังกรครับมีอะไรจะคุยกับ เอฟ ซี ไหมครับ
พี่ว่าแล้ว
เอฟ ซี บอกว่าอยากแข่งไงอยากแข่ง อยากแข่ง เกม Free Fire จะแข่งตอนไหนบอก เอฟ ซี หน่อยนะครับ เอฟ ซี บอกว่าอยากแข่ง
ปีหน้า
ปีหน้าโอ้โห ปีหน้านานไป
วันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้โอ้โห
วันนี้
วันนี้ตอนเย็นนะครับ วันนี้ตอนเย็นนะ
เล่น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 
เดี๋ยวเสร็จจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปสนามไอโมบายนะครับไปสนาม ไม่ใช่ไอโมบายครับสนามช้างนะครับ สนามช้างสเตเดียมนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผม นะครับซึ่งห่างจากตรงนี้ห่างจาก ทุ่งนาคาเฟ่นะครับไปประมาณ เกือบเจ็ดสิบกิโลฮะเกือบเกือบเกือบนะครับเพราะว่าตรงนี้อำเภอห้วยห้วยแถลงนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ พอยิงจากนี่ไปก็เกือบเกือบเจ็ดสิบกิโลฮะ เราชิชู่ไปลูกไป ถ้า เกือบจะสิบกิโลฮะถ้าฝนไม่ตกนะครับเดี๋ยวพ่อจะพาไปรีวิวเสื้อนะครับเสื้อปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ เสื้อบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับ เห็นว่าออกมา ออกมาสอง
วัน
สองอ่าสองสีนะครับ มีอยู่สองสีนะครับมีเห็นว่าสีส้มกับสีกรมนะครับ
ผู้ออกมาสองวัน
เป็นเสื้อ รุ่นใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ โอเคตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับผม
อืมอร่อย
โอเคครับผมเอาก่อนอ้าว สวัสดีลาเพื่อนๆก่อนขอบคุณครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม